ครับมาติดตามผลงานของบินลานะครับบินลานะครับก็คือสมุนไพรนะครับสำหรับในเรื่องของการป้องกันควบคุมคุมไข่สำหรับหนอนแมลงเพลี้ยทุกอย่างสำหรับช่วงที่ผ่านมาพี่น้องนำไปใช้แล้วก็ผลตอบรับกลับมาถือว่าโอ้สมุนไพรไม่น่าจะได้คุณสมบัติขนาดนี้นะครับลองมาติดตามกันดูว่าคือผลิตมาจากอะไรแล้ววิธีการใช้ใช้อย่างไรกันครับเนี่ยพี่น้องที่ทำเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วผมเชื่อว่าชอบแน่นอนนะครับชอบยังไงครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้ฉายาว่าฉีดไปแล้วแมลงหนีไกลภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับแมลงหนีไกลภายในหนึ่งชั่วโมงคือตัวไหนครับก็คือตัวนี้ครับบินลา บินลานะครับความหมายมีอยู่แล้วนะครับทำจากสมุนไพรบวกจุลินทรีย์อะตอมิกกาโนตัวนี้คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างครับคือหนึ่งฉีดไปแล้วสิ่งที่จะได้ก็คือป้องกันไม่ให้แมลงเข้าสวนของเรานะครับไม่ให้เข้ามาในสวนของเราถ้ามีอยู่แล้วก็ไล่ออกไปอันนี้คือเรื่องที่สองคือไล่ป้องกันแล้วก็ไล่สิ่งที่สามที่จะได้เพิ่มเติมก็คืออะไรครับควบคุมที่วางไข่อยู่แล้วปล่อยไข่ปล่อยเชื้ออยู่แล้วเนี่ยไม่ให้มีการระบาดต่อนะครับอันนี้คือในเรื่องของควบคุมแล้วสามารถคุมไข่ไม่ให้ไข่ลอกคราบของเพลี้ยของหนอนของแมลงได้อีกด้วยนะครับคือได้สี่ได้สี่อย่างก็คือหนึ่งไล่สองป้องกันสามควบคุมสี่คุมไข่ตัวนี้ชื่อคำว่าบินลา บินลาตัวนี้แล้วคุณสมบัติของที่เราประโยชน์นะครับที่จะทำให้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมมีไหมมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉีดไปปุ๊บสามารถเก็บทานเก็บกินได้เลยอันนี้คือความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมครับจากบริษัท Richman Inter Product ชื่อนี้มีแต่คุณภาพขอบคุณครับ